ก็ระหว่างเดินทางมาน่านน่ะ แวะเซเว่นมา ไปเจอนี่ กล้อง KitKat เลยกดมาตัวหนึ่ง มีฟิล์มในกล้องให้สิบสองรูปถ่ายได้สิบสองรูปเดี๋ยวมาดูเลยว่า มันมีอะไรบ้างข้างในเนี่ย
เฮ้ โคตรสวยอ่ะใช้ได้เลยปะคิดว่าไง ดีไซน์ดีนะใช่ป่ะอืมนี่นี่อ๋อ
นี่เลย เอาอันนี้ไปดูก่อนอย่างแรกอันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่วะสามสามร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อะสามร้อย เท่าไหร่ไม่รู้ช่างแม่งสามร้อยกว่าบาท ได้อันนี้ แพ็คหกชิ้นแพ็คหกชิ้นมันเท่าไหร่ประมาณร้อยกว่าบาทแล้ว ได้แล้วก็ได้กล้องนี่อีกตัวหนึ่ง เขาบอกว่า อ่าถ่ายได้สิบสองรูป ผมเอาลายนี้มา เสียดาย ลุงนี้น่าจะซื้อมาทั้งสองลายเลยเดี๋ยวมาแกะดูเลยว่า มันเป็นยังไงเขาบอกว่ากันน้ำได้ด้วยนะอันเนี้ย ก็มีคู่มือมาให้คู่มือก็จะบอกว่าห้ามแกะฝาหลัง ก่อนที่จะถ่ายเสร็จซึ่งปกติอยู่แล้วซึ่ง ถ้าแกะเลยฟิล์มโดนแสงเจ๊งไม่ได้รูปก็จะสอนการนำกล้อง เอ้ยการนำเอาฟิล์มออกจากกล้องแล้วก็เอากล้องออกจาก เคสกันน้ำเนี่ยมันทำอย่างไงเขาก็จะสอนอยู่สามารถ เอาฟิล์มใหม่ใส่เข้าไปได้คือมันสามารถใช้ได้เว้ยคือมันเป็น compact ของเล่นอันหนึ่งแหละกล้อง toy ตัวหนึ่งเลยและลายแม่งเท่ดูนี่ดีกว่า มีกล่อง มีเฟรมกันน้ำหน้าตาน่ารักดีครับ เท่อยู่นะ ไม่ได้ดูก๊อกแก๊กนะไม่ได้ดูก๊อกแก๊กนะใช้ได้เลย ลายสวยอยู่นะ มันถ่ายไปมั่งยังวะ ต้องทดสอบก่อนรูปแรก
อ้าวทำไมไม่ได้
อ๋อยังไม่ขึ้นฟิล์มนี่ดูวิธีขึ้นฟิล์ม บิดตรงนี้เลยขึ้นฟิล์มก็คือการขึ้นฟิล์มเพื่อให้มันถ่ายได้ ก็บิดตรงนี้ตามลูกศร มีลูกศรบอกบิด พอมันดังแก๊กแล้วให้พอแล้วมันจะถ่ายได้อันนี้รูป test นะ เดี๋ยวรอดูเลย
นะหันมาดิไม่เขาอยู่ในกล้องด้วยนะหันมา เนี่ยก้มก้มลงมาตาม
เหมือนจะหนึ่งสอง โอเค อันนี้ถ่ายแล้วนะรูปหนึ่ง ก็แสดงว่าเหลืออีก สิบเอ็ดรูป เนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน สิบเอ็ด รูปในเนี้ย รูปจะได้สวยหรือเปล่า กับกล้อง KitKat และทริปน่าน เนี่ยเราจะมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวรอดูเลยว่ารูปจะออกมาเป็นยังไงนะ ถ้าใครหาได้อีกสองลาย ฝากซื้อด้วย แล้วก็บอกผมที เดี๋ยวผมซื้อต่อ ขอบคุณครับ
หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้KohKrit และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนสำหรับรับชมคลิปใหม่ๆได้เลย
ขอบคุณครับ